เฉลยโจทย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าข้อ 2 ครับ โจทย์มีอยู่ว่าแนวคิดที่สำคัญอย่างหนึ่งของแม็กซ์เวลล์นะครับ เกี่ยวกับทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือข้อใดนะครับ ดูข้อ 1 ครับ ข้อ 1 บอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิดจะต้องมีความยาวคลื่นต่างกัน นักเรียนครับ ใน 7 ข้อที่แม็กซ์เวลล์กล่าวไว้นะครับ ไม่มีข้อนี้ครับ ไม่มีพูดถึงความยาวคลื่น แต่ที่แน่ๆนะครับ การแบ่งแยกชนิดของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอาศัยความถี่นะครับ ไม่ได้อาศัยความยาวคลื่น โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยผิดชัดเจนครับ ข้อ 2 ครับ ข้อ 2 บอกว่าเมื่อสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลง สนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงก็คือเดลต้า B นะครับ จะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้า E อันนี้แน่ๆ ถูกแน่ๆ มี 1 ใน 7 ข้อพูดถึงประเด็นนี้อยู่นะครับ ในทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์นะครับ คือข้อถูกมีอยู่แล้วแหละคือข้อ 2 นะครับ ยังไงก็กาได้เลยนะครับ ไปดูข้อผิดอีกครับ ข้อ 3 ว่าผิดยังไง นักเรียนจะได้เข้าใจไปด้วยนะครับ ข้อ 3 ครับ การเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจำเป็นต้องอาศัยตัวกลาง ต้องอาศัยการสั่นของอนุภาคตัวกลางนักเรียนครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ได้อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ก็เลยผิดโอเคไหมครับ อันนี้ก็ผิดนะครับ ข้อ 4 ครับ ทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือหมายถึงตัว C นะครับ อยู่ในทิศเดียวกับสนามแม่เหล็กคำว่าทิศเดียวก็คือ C กับ B จะต้องขนานกัน แต่ในความเป็นจริง C กับ B ตั้งฉากกันครับ ก็ผิดอีกครับ ไม่ได้อยู่ในทิศเดียวกัน คือต้องตั้งฉากกัน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกที่สุดตามทฤษฎีแม็กซ์เวลล์ก็คือข้อ 2 ครับ